เป็นนกพร้อมทำอายุปีกว่านะคะ
ค่ะ
ในกรงนี้ก็จะมีแก้มพาสเทลสีขาว
ค่ะ
มีมีน้ำตาลปนนิดๆค่ะ
อาเหมือนสีน้ำตาล
ใช่ ใช่ค่ะก็นานๆจะมีสักตัวหนึ่งนะคะเวลาเลือกซื้อนกก็เอาเอาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ตาสดใสสวยสุขภาพแข็งแรง
โอ้ จะเข้าหา
น่ารักทั้งสองเลยค่ะ
น่ารักโอ๊ยมาแล้ว มาแล้ว
อ่า
อ๋อ คิดว่าจะป้อนเหรอลูกฮะ
ค่ะอเมซอนนี้เป็นนกที่พูดเก่งนะนกที่พูดเก่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านวีณานกสวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ในกรงนี้นะคะก็เป็นนกหงส์หยกนะคะหงส์หยกพร้อมทำเลยก็มีหลายๆสีนะคะให้ให้ลูกค้าเลือกค่ะค่ะก็ก็ตัวตอนนี้ก็ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ หลายสีเลย ค่ะ
ค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ก็มีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงเลยค่ะมีสีสวยให้เลือกเยอะเลย
ค่ะ ข้างล่างอาจจะสีหวานๆอยู่อะน้องไม่ยอมขึ้นเลยใช่ไหมลูกฮะ
ให้ลูกค้าเยอะอ่า ค่ะ ค่ะ
อ้าวหนีใหญ่เลย <laughs> ค่ะ
แล้วก็ มีทั้งหมด หลายตัวอยู่ค่ะ
อันนี้พร้อมทำนะ
ใช่ค่ะ ค่ะพร้อมทำเลยสีสวยๆนะคะ
สังเกตยังไงครับ พร้อมทำกับไม่พร้อมทำ
ก็ก็ดูที่จมูกก็ได้ค่ะจมูกเขาจะสีสีออกถ้าเป็นตัวผู้นะคะสำหรับหงส์หยกให้สังเกตดูถ้าเป็นตัวผู้จมูกจะสีอ่าสีฟ้า
ค่ะ เข้ม
เข้มเข้มฟ้าแล้วก็ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยจมูกเป็นสีขาวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สังเกตได้เลยนะเพศผู้เพศเมีย
สังเกตได้เลยค่ะ ค่ะกรงนี้ก็เป็นอีกกรงนึงค่ะที่เป็นแบบนกพร้อมทำค่ะก็
ค่ะ สีหวานอ่ะ
ก็จะมีสีหวานๆหลายสีเลยนะคะให้ลูกค้าเลือกนะคะก็นกโตเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะพี่
ค่ะ ราคาเดียวกันค่ะตัวละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สีหวานๆนะ
ค่ะก็ก็ลูกค้าสามารถทักได้นะคะเพราะว่าราคาน้องก็ไม่ได้แพงมากค่ะก็ไปเลี้ยงเล่นๆแล้วก็ดูสวยงามได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เขาสามารถโตอ้วนกว่านี้ได้อีกนะคะก็รูปร่างเขาก็จะสวยน่ารักสีสีสวยหงส์หยกลักษณะของหงส์หยกอะค่ะคือหนึ่งราคาไม่แพงแล้วก็สีสวยแล้วก็พูดได้ด้วยค่ะคือเป็นนกที่ราคาไม่แพงแต่คุณสมบัติครบถ้วนค่ะ
ค่ะ เขาพูดได้นี่หมายถึงยังไงพี่เคยเคยได้ยินใช่ไหมว่าเขาพูดได้ใช่ไหม
ค่ะ เขาสามารถเรียนเสียงเรียนเสียงได้เรียนเสียงนกหลายๆสายพันธุ์ได้
เรียนเสียงได้บ้าง ค่ะ
ค่ะก็ก็คือราคาเขาก็ไม่แพงแต่เขาก็คุณภาพเขาคับแก้วอ่ะคือสามารถพูดได้อะไรได้ค่ะ
อ่า ค่ะ ให้ลูกกันทั้งปีด้วยนะ
ค่ะใช่เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายถ้าถ้าเด็กเอาไปเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
แค่ใส่อาหารใส่น้ำก็สามารถดูนกน้องได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะอ่าในกรงนี้ก็เป็น cockatiel นะคะในในในตัวนี้ก็เป็นนกพร้อมทำอายุปีกว่านะคะ
สวย ค่ะ
อ่าในกรงนี้ก็จะมีแก้มพาสเทลนะคะเป็นแก้มเหลืองนะคะพร้อมทำ
พาเทลสองนะ
สองตัวนะคะแล้วก็แก้มธรรมดาแก้มส้มตัวหนึ่งนะคะราคาของพาสเทลตัวละพันแปดนะคะแล้วถ้าเป็นแก้มส้มเนี่ยตัวละพันห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแกะพันห้าค่ะ อันนี้เป็นกัก
ค่ะ
กักเหลืองค่ะ สวยค่ะ พร้อมทำเลยทรงสวยนะคะ ไว้ทำพันธุ์ได้ดีมากค่ะ พวกนี้เขาจะร้องเพลงแล้วด้วยนะ
อ่า
บางตัวใช่ค่ะ
สอนฝึกพูดได้นะ ร้องเพลงได้ใช่ไหมลูกอ่ะฮะผิวปากตัวผู้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ค่ะ ดูดู ตัวผู้
<laughs> ผิวปาก
ดู สรีระง่ายๆอ่ะทรงทรงเขาจะสวยพอดีเลย
อ่า ค่ะ
ค่ะ ทรงสวยแล้วก็อายุเขาปีกว่าเนี่ยเวลาเราผสมพันธุ์เนี่ยมันมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ลูกก็จะได้ดี
อ๋อ ข้างบนนี่ผิวปากใหญ่เลยลูกฮะ
ค่ะ นะ <laughs>
ฮะ <laughs>
อันนี้เป็น cockatiel นะคะ cockatiel สีขาวค่ะ
ค่ะ
ก็สายพันธุ์อ่า albino นะคะ albino นี่ก็ก็จะมีเอ่อตาอ่าสีขาวตาแดง
ค่ะ
อันนี้ก็พร้อมทำเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
พร้อมทำรูปร่างใหญ่ทรงสวยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเอ่ออายุเขาก็ประมาณปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าแล้วนะ
ปีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็มีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้เลยค่ะค่ะ
<laughs> ตัวนี้นิ่งหน่อย
แต่ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถสอบถามได้ว่าว่าเออมีมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ขายไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็
สองตัวไม่นิ่งเลย
รูปร่าง ใหญ่ขนขนสวย
ค่ะ อ่าขนสวยค่ะ
ค่ะ
ขนสวย
ขนสวยเงาสวยเลย
ค่ะ
เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวสีพาสเทลนะคะพาสเทลนี้มันจะเป็นแบบว่ามันผ่านการผสมมาหลายๆชั้นนะคะ
อ่า
แต่เขาจะตาดำนะคะ
ค่ะ อ่า
เน้นๆก็คือว่าเอ่อมันจะเป็นสีขาว
ค่ะ
มีมีน้ำตาลปนนิดๆค่ะ
อ่าเหมือนสีน้ำตาล
ใช่ ใช่ค่ะ ก็นานๆจะมีสักตัวหนึ่งนะคะ
ราคาเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
ก็ ตัวนี้ราคาพันห้า
พันห้าโอ้ยนิ่ง
ค่ะ ในกรงเนี้ย กรงนี้ก็จะส่วนมากราคาพันห้า
ค่ะ
ราขายง่ายๆเท่าๆกันราคา ใช่ค่ะ
นิ่งละ นิ่งละ ตอนแรกไม่นิ่งเลย
ค่ะ โอ้เนี่ยนิ่งๆและสวยเลยค่ะ
<laughs> อ่า เนี่ยค่ะ ยืนนิ่งแล้ว
บางครั้งก็ร้องเพลงด้วยนะ เรียกหาเวลาเวลา cockatiel ตัวผู้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เวลาเขาร้องเนี่ย
ค่ะ
มันหมายถึงว่าเขาตามหาคู่
เออ อยากหาคู่แล้ว
ใช่ค่ะอยากหาคู่อยากผสมพันธุ์
ค่ะ
ค่ะดังนั้นถ้าร้องอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่นานเตรียม
ค่ะ
หาคู่ให้
หาคู่
ทำลูกได้เลย ส่วนกรงบนเนี่ยก็เป็น cockatiel เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
cockatiel นี้ก็อาจจะเป็น สีออกเข้มๆนิดนึงนะคะ คู่นี้ก็อยู่ที่ราคาคู่ละพันแปด
เอาเป็นผู้เมีย
อ่าผู้เมียค่ะ
ค่ะ
พันแปดค่ะ
พร้อมทำนะ
มันเป็น white face นกพร้อมทำเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ที่เราจับคู่เอาไว้ ใช่ค่ะ ก็น่ารักพร้อมทำทั้ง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 หมดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนกรงล่างเนี่ยก็เป็นผู้เมียเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
กรงอ่าคู่นี้พันห้า
อ๋อ จับคู่ไว้แล้วนะ
ค่ะ คู่นี้คู่นี้ประมาณแปดเดือน
เอาแปดเดือน
แปดเดือนจับคู่ไว้ค่ะ
ค่ะเลี้ยงกันอีกนิดนึง
ค่ะเลี้ยงอีกนิดนึงเลยค่ะแต่อย่าง
ค่ะ ค่ะ
cockatiel เนี่ยเขาก็เริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่แปดเดือนนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้ารับไปเนี่ยก็ไปอยู่กับลูกค้าอีกนิดนึง
อ่า ไปปรับ
ก็สามารถ
สภาพพื้นที่ก่อน <chuckles>
ใช่ค่ะสามารถทำเด็กๆได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนในกรงนี้ก็เป็นพวกมุกขาวอะค่ะค่ะมีทั้งขาวขาวอ่อนขาวเข้มนิดนึงนะคะเป็นมุกทั้งมุกมุกทั้งคู่
ค่ะ อ่า เป็นมุกสวยเลย ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็แปดเดือนเหมือนกันนะคะอายุประมาณแปดเดือนค่ะ
ค่ะ
ก็สีสวยน่ารักค่ะ
ค่ะ
ก็ก็สามารถผสมพันธุ์ได้เลยใช่ใช่
คู่นี้เท่าไหร่นะคะ
ตัวละพันเดียวค่ะ
ตัวละหนึ่งพัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าสามารถแยกคู่ได้นะเวลาถ้าเราจับคู่ไว้ก็จริง
อ๋ออยากจะเปลี่ยนสี
ใช่ค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนคู่
เป็นคู่ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็จับคู่ไว้คร่าวๆค่ะให้ลูกค้าเลือกได้ค่ะแยกประเภทไว้ด้วยค่ะ ส่วนกรงบนเนี่ยก็เป็น cockatiel white face เหมือนกันนะคะ white face เนี่ยเวลาเราเราทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกสามารถที่สามารถได้เป็นสีขาวได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราเราเคยไปทำอยู่อะค่ะอันนี้ลูกได้สีขาวทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาไงเขาก็มีเชื้อเชื้อสีขาวไว้อยู่อยู่แล้วในตัวนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราสามารถถ้า
อ๋อพี่เคยได้สีขาวมาใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น white face นี่แหละ
ค่ะ
ตอนนี้มันเกี่ยวกับเลือดพ่อลึกๆเขาอยู่ข้างใน
อ่า
ค่ะเลือดพ่อเลือดแม่เลือดปู่เลือดเอ่อตายายอยู่ที่ด้านในนะคะ
ค่ะ อ่า
บางทีก็เคยได้สีขาวเลย
ค่ะ
ใช่
คู่นี้เท่าไหร่นะพี่
ออกลูกเป็นขาว คู่นี้ตัวละพันเดียว
ตัวละหนึ่งพัน
ค่ะตัวละพันใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีระเบิดนะคะช่วงนี้อย่างอย่างวันนี้มาถ่ายมีไม่เยอะค่ะ
ค่ะ อ่า มีไม่เยอะนะแต่ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ค่ะมีไม่เยอะก็เลยเอ่อมีให้ลูกค้าดูได้แค่ประมาณ
ค่ะ
น้อยนิดนึงแต่แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถสอบถามนะคะสอบถามได้ว่าเออเออถ้าแบบชุดนี้ไม่ชอบเผื่อจะมีชุดใหม่เข้ามาณวันที่คลิปออกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถถามได้ อาจจะมีชุดสีอื่นเข้ามาใช่ค่ะ
อันนี้โตพร้อมทำไหมพี่
อันนี้ใช่ค่ะโตพร้อมทำอันนี้เราขายตัวละสี่ร้อยบาท
ค่ะ ตัวละสี่ร้อยนะ
นะคะตัวละสี่ร้อย
ค่ะ
ค่าส่งต่างหากนะคะ
ค่ะ
เวลาลูกค้าถามมาเนี่ยเอ่อเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นราคาหน้าร้าน
ค่ะ
ขายหน้าร้านถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ราคานี้เอ่อไม่มีค่าส่งก็ต้องต้องมาที่หน้าร้าน
ค่ะ
ค่ะก็จะได้ราคานี้เลยใช่ค่ะ
ค่าขนส่งก็คิดตามความเป็นจริงที่ขนส่งเขาคิดนะคะ
ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ร้านเนี่ยมันมันมันอยู่มีนบุรี
ค่ะ
นะอยู่มีนบุรีเพราะเวลาค่าส่งเนี่ยนกอ่ะเอ่อ
จากมีนบุรีไป
ค่ะ ไปหมอชิด
หมอชิต ค่ะ
แล้วเขาจะส่งที่หมอชิดไปตามจุดที่ที่ลูกค้าให้ส่งอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นจะมีค่าส่งที่แยกๆกันออกมา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันก็เลยบางครั้งก็ตรงจุดเนี้ยราคาค่าส่งมันอาจจะสูงหน่อยหนึ่ง
ค่ะแต่ละจังหวัดอ่าแต่ละภาคค่าส่งก็ไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะสูงหน่อย ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดตรงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะ จุดนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะคะเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาก็ก็ตอนนี้ก็เลิฟเบิร์ดก็เลยร้านก็ค่อนข้างน้อยนิดนึงค่ะแต่ก็จะมีสีเข้ามาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะน้องก็สุขภาพแข็งแรงน่ารักดีตา
ช่วงนี้เลิฟเบิร์ดก็ขาดกันอยู่เหมือนกันนะพี่ยิ่งไม่มีขอบตาก็จะน้อยอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ น้อยน้อยอยู่
ค่ะ
ค่ะดูจากสายตาน้องนะคะน้องจะมีสายตาที่สดใสแล้วก็น่ารักสวยเวลาเลือกซื้อนกก็เอาเอาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตาสดใสสวยสุขภาพแข็งแรง alert อย่างเงี้ยก็ก็ก็ดี
ค่ะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ ไม่ขอบตา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวละห้าร้อยค่ะ
ค่ะ
ตัวละห้าร้อยบาทส่วนในกรงเนี้ยก็เป็นพวก ringneck นะคะ ringneck เนี่ยก็จะมีสีขาวนะคะสีเหลืองแล้วก็สี
ค่ะ
olive นะคะก็มันเป็นตัวที่ว่าป้อนป้อนเสริมหรือไม่ป้อนก็ได้น้องหัดกินแล้วค่ะหัดกินแล้วค่ะก็เริ่มจากข้าวโพดวิลเลจสเปรย์
ค่ะ อ่า
แล้วก็เป็นเป็นเป็นพวกอ่ามะม่วงสุกแล้วก็ทานตะวันด้วยค่ะ
กินเองได้แล้ว <laughs> กินโชว์เลยเนี้ย
ค่ะกินโชว์น่ารักนะคะเพราะว่าอย่างอย่างเงี้ยมันมาจากลูกป้อนเราก็สามารถจับเล่นได้
<laughs> โอ้ย ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะยังเชื่องอยู่นะคะยังเชื่องอยู่เพราะ
ราคาแต่ละสียังไงนะพี่ถ้าเป็น
ถ้าถ้าตัวเนี้ยค่ะตัวนี้อ่าอย่างสีขาวเราทรงใหญ่ๆเลยนะคะ
ลิง ค่ะ
ก็ตัวละห้าพันนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นสีเหลืองตัวละสี่พันบาท
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นตัว olive เนี่ย
ค่ะ
ตัวละสี่พันห้า
สี่พันห้า
ใช่
ค่ะ โอ้ยมี cockatiel ด้วยหนูมาอยู่ยังไงกับเขาเนี่ยลูกฮะ หนูรุ่นเดียวกับเขาเหรอ
ส่วนส่วนส่วนตัว cockatiel เนี่ยก็สามารถป้อนเสริมได้นะน้องเขายังพอกินให้เราได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อจะหาโอ้ย <laughs>
ค่ะอันนี้ ในกรงเนี่ยตัวนี้ตัวละพันเดียว
ค่ะ โอ้
จับเล่นได้
ย อยากหาเหรอลูกฮะ อยากหาเหรอ
ค่ะ
โอ้ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ จับไม่ได้
ค่ะ
<laughs>
เชื่องเชื่องอยู่ค่ะเชื่องอยู่เชื่องอยู่จับเล่นได้อยู่ค่ะอันนี้อ่าเป็น
ค่ะ อ่า น่ารักเลย
ringneck นะคะ
ค่ะ
เชื่องอยู่นะคะ ringneck เชื่องอันนี้สีม่วงนะคะ
อ่า ค่ะนี่เชื่อง
ค่ะม่วง ดี เอฟนะคะ
ว่าไง ค่ะ
ค่ะม่วง ดี เอฟ อันนี้เราขายตัวละหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะ
เราเช็คเพศหรือยังนะพี่เนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คเพศ
ยังไม่ได้เช็คใช่ไหมอายุเท่าไหร่นะคะ
ยังไม่ได้เช็คเพศค่ะ อายุเขาห้าเอ่อสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วค่ะ
อ๋อสี่จะห้าเดือน เขายังเชื่องอยู่อะนะ
สี่เดือนจะห้าเดือนยังเชื่องอยู่เพราะว่าทางร้านแล้วก็เวลาปิดร้านก็เอากลับเข้าบ้าน
จะเข้าหา อ่า ค่ะ
เล่นด้วย
อ่า พอมาถ่ายปุ๊บหันเลย
ค่ะ
อายุเดียวกันไหมอันนี้
คือ ค่ะเท่ากัน
ค่ะ เอาเท่ากันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็
ตัวนี้นิ่งกว่านะ
ใช่แต่จะขอกินทั้งสองตัวรับแขกเก่งค่ะ
<laughs> อ่าค่ะ
อยู่ที่ร้านเขาจะคอยรับแขกตลอด
ค่ะ
เล่นกับลูกค้าตลอดค่ะ
อ่า ราคาเดียวกันนะพี่
ตัวละหมื่นสามค่ะณตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะโอ้ยว่าไงคะเนี่ยขอตัวนี้หน่อยสิเนี่ยโอ้จะเข้าหาน่ารักโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ค่ะ น่ารักทั้งสองเลยค่ะ อ่า
อ๋อคิดว่าจะป้อนเหรอลูกฮะ
ค่ะ
โอ้ยตามมืออะคิดว่าเราจะป้อน
ม่วง ดี เอฟ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็น่ารักเชื่องค่ะแล้วเราก็เลี้ยงไว้ตลอดแล้วก็ทำให้น้องแบบไม่ไม่ตื่นตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ตื่นนะเขาเข้าหาแล้วเนี่ยโอ้ยดูดูกล้องกันใหญ่เลยลูกฮะ
ก็รับรับแขก เขาหาคนตลอดเลย ค่ะ
<laughs> หนู
คาดว่าตัวเนี้ยที่ที่เราไว้ดูดูจับจับนะ
<laughs> ค่ะ
คาดว่าอาจจะเป็นผู้เมียด้วยค่ะ
อ๋อจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียเหรอลูก่คาดว่าเหรอลูกฮะ
ใช ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ ใช่ เพราะเหมือนเขาจะมีลิงลิงขึ้นมาตัวหนึ่งลิงที่คอค่ะ
ค่ะ
ใช่อันนี้เป็นอิเล็กตัสนะคะ อิเล็กตัสเนี่ยเออพร้อมทำอายุห้าปีกว่าห้าปีกว่าเนี่ย
ค่ะ
ตัวเมียกับตัวผู้เลยเป็นคู่กันค่ะใช่
เป็นคู่กันค่ะ
ตัวเมียเนี่ยมันจะอมม่วงอยู่ในตัวด้วยนะคะเป็นลูกผสมเป็นลูกเอ่อลูกผสมของตัวลูกผสมวัดแต่ตัวตัวผู้เนี่ยตัวผู้เนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันพร้อมกันเนี่ยพูดได้แล้วนะพูดเก่ง
ค่ะ อ่าเมื่อกี้เขาพูดแหละแต่ตอนนี้ไม่พูดแล้วพูดอะไรไม่รู้
ใช่ เดี๋ยวดูดูตาสังเกตสังเกตเราอะทำอะไรนะอ่า
ค่ะ <laughs>
แต่พูดได้นะพูดเก่งมาก
อ๋อแอบฟังเหรอแอบฟังเหรอฮะ
ใช่ ทีก็เรียกตะกี้ยืนอยู่มาม่ามาม่าเฉยเลย
อ่า
อื ม
ค่ะ
ค่ะ กินเก่งชอบกินผลไม้
อายุเขาเท่ากันใช่ไหมพี่ประมาณห้า
ใช่ค่ะเขาเป็นนกคู่มาพร้อมกันเลย
ค่ะ อ๋อมาเป็นนกคู่มาพร้อมกันเลย
ใช่
ค่ะ
เคยไข่แล้วครั้งหนึ่งได้ได้ลูกได้ลูกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นเซตแรกค่ะเซตแรก
อ่า แล้วอย่างนี้พี่แยกไหมหรือว่าขายเป็นคู่
ขายคู่ค่ะ
คู่ละเท่าไหร่คะนี้
คู่นี้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเขานิ่งอยู่เหมือนกันเนาะ
นิ่งคู่ค่ะ
ตัวผู้เนี่ยเขาพูดเก่งแหละเมื่อกี้อะแต่ว่าตอนนี้เขานิ่งไปแล้วไม่พูดละ
อ่า เขาเขาสังเกตอยู่
อ่าฟังอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
อ่า ดูดูจากลูกตาได้สงสัย สงสัย
<laughs>
นกนกอะเราดูจากลูกตาได้นะลูกตาเขาบ่งบอกเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
อย่างอันเนี้ยอายุห้าปีเนี่ยเขาซูมตาเขาซูมแล้วใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
เขาพูดเก่ง ต่อไปกรงนี้ก็เป็นอเมซอนนะคะอเมซอนค่ะตัวนี้ตัวผู้
ค่ะ
นะคะตัวผู้
เช็คเพศแล้ว
เช็คเพศแล้วเป็นตัวผู้
ค่ะ
ค่ะ ก็ เป็นนกโตพร้อมทำเหมือนกันนะคะ
อายุเท่าไหร่นะพี่
แต่ อายุนี่ห้าปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อห้าปีกว่าแล้วค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะพร้อมทำเลยสวยน่ารัก
อ๋อค่ะอ้าวเป็นไรแล้วล่ะลูกตอนแรกนิ่งเอาพูดเก่ง
พูดเก่งนะ พูดเก่ง ใช่พูดได้พูดเก่งใช่
ค่ะพูดอะไรอ่ะพี่
แล้วแต่แล้วแต่จังหวะมันก็มีเสียงร้องแล้วก็มีพูดบ้างครับครับอะไรเงี้ยก็มีมีบ้าง
อ่า ค่ะ อ่า ตอนนี้ตอนนี้หนูเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้นิ่งมากเลยตอนนี้เริ่มอะไรคะลูก
ค่ะ ค่ะ อเมซอนนี่เป็นนกที่พูดเก่งนะนกที่พูดเก่งแล้วก็เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย
ค่ะ ตาแดงแล้วนะ
ค่ะ มันไม่มีคู่
อ่า
มาได้มาตัวเดียว
ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ราคาเท่าไหร่อะพี่ตอนนี้
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน
ใช่หมื่นแปดพันบาท
ค่ะ
ค่ะ
ร้านพี่เปิดวันอะไรบ้างนะคะ
เปิดวันพฤหัสศุกร์เนี่ยเราเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงประมาณห้าโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ พฤหัสศุกร์เนี่ยเที่ยงถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็
ใช่ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดแปดโมง
ค่ะ ทั้งวันเลยนะ
ถึงทั้งวันเลยถึงอาจจะเป็นทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วแต่ลูกค้าแต่จะเริ่มเริ่มเก็บของแต่หกโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ทางร้านก็มี อ่านก มีอาหารด้วย
มีอาหารด้วย
ค่ะ
ใช่
อาหารก็มีครบหมดทุกอย่างไหมพี่ตั้งแต่ลูกป้อนนกโตนะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าสั่งเดี่ยวๆเนี่ยมันจะมีค่าค่าส่งตามที่ของที่เขากำหนดของพวกพวกอะไรถ้าเป็นเอ่อ
ค่ะ ขนส่งตามขนส่งเขาคิดนะคะ
ใช่
คิดจริงตามที่ขนส่งคิด
เขา ใช่
ค่ะ